สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ
ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ
ราศีธนูนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอชาวราศีธนูนะครับตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีนะครับแล้วก็น้อมพลังงานนะไปพร้อมกับการสับไพ่นะครับเดี๋ยวจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมดสิบสองใบด้วยกันนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นเจอเรเวอร์ ตำแหน่งที่สองตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้ ตำแหน่งที่สามตำแหน่งสาจะไพ่ขึ้นเป็น แปดเหรียญ ตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วย ตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งปุตตะ ไพ่ขึ้นเป็นสามดาบ ตำแหน่งที่หกนะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วย ตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือถ้วย ตำแหน่งที่แปดตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญ ตำแหน่งที่เก้านะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็นเจอเฮอร์มิต ตำแหน่งที่สิบตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น The Tower ตำแหน่งที่สิบสองตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น The Hangman สำหรับชาวราศีธนูนะครับในเดือนกรกฎานะเอ่อพลังงานขึ้นในเรื่องของความชอบพลังงานขึ้นในเรื่องความใส่ใจพลังงานขึ้นในเรื่องของความที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้มีโปรเจกต์หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะลองลงมือทำดูอยากจะเริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะแล้วมีเรื่องของพลังงานของความกลัวกังวลอยู่เหมือนกันมันจึงทำให้คุณตัดสินใจไม่ถูกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำนะในเรื่องต่างๆเอ้ยจะทำแล้วมันจะดีกับตัวเองหรือเปล่ามีความคิดหลากหลายอย่างในหัวสมองตัวเองมันมีแต่ความคิดที่มันเป็นไอเดียขึ้นมานะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ การเข้าหาผู้คนนะโดดเด่นในเรื่องของการที่ การทำความรู้จักการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะเกิดความโดดเด่นทำให้คุณเกิดความสำเร็จเอาความเก่งกาจเออเอาความสามารถของคุณเนี่ยให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะมีความดึงดูดต่อคนรอบข้างมีเสน่ห์เออมีเมตตาต่อคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนเพศเดียวกันคนต่างวัยหรือคนอายุเท่ากันคนอายุมากกว่าจะดึงดูดในทุกทิศทุกทางที่ทำให้มันเป็นเหมือนโอกาสที่คุณได้รับจากผู้อื่นผู้คนนะจากคนต่างๆนะที่จะพร้อมที่จะมาสนับสนุนมาช่วยเหลือตัวคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งในเรื่องของตัวตนของตัวคุณนะในตำแหน่งของตนุเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Lover นะครับในเรื่องของการทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักคิดสิ่งไหนก็ให้ทำสิ่งนั้นนะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือถ้วยการสร้างจินตนาการหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเรื่องของการทำใจตามใจตัวเองเนี่ยคือคุณทำในสิ่งที่รักมันก็มีความสุขอยู่แล้วนะแต่การที่ตามใจตัวเองจนเกินไปโดยที่ไม่ดูตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะเพราะซึ่งในเรื่องของสังคมคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นเอ่อแปดเหรียญเนี่ยคือสังคมคนรอบข้างเป็นในสังคมที่มีแต่คนทำงานมีแต่คนเก่งมีแต่คนมีความรู้มีแต่คนมีความสามารถหากคุณปรับเปลี่ยนดีหากคุณเข้าหาคนถูกเนี่ยทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันหรือได้โอกาสดีๆจากผู้คนคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูตำแหน่งของศัตรูตำแหน่งของอริไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการกระทำของตัวเองที่มันทำให้เป็นศัตรูหรือเป็นภัยกับตัวคุณเพราะศัตรูภัยตัวคุณเนี่ยมาคนที่อายุมากกว่ามาคนที่สูงศักดิ์กว่านะเป็นได้ทั้งในเรื่องของหัวหน้างานก็ดีเป็นได้ทั้งในเรื่องของคนที่เขาอิจฉาตัวคุณทำให้เหมือนเขามีการซุบซิบนินทาไปคือจะแฮงแมนคือเอาคุณไปแขวนเอาคุณไปนินทาเอาคุณไปพูดเอาคุณไปใส่ร้ายนะแต่ถ้าหากคุณพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นๆเห็นหรือความมีเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยมันทำให้คนไม่หลงเชื่อคำพูดเหล่านั้นแต่คุณก็จงอย่าทำตัวให้เขา เอามาเหยียบซ้ำเออนะระวังความผิดพลาดตัวเองก็เพียงพอนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดชาวราศีธนูเป็นอย่างไรนะเอ่อในตัวตนขึ้นขึ้นเป็น The Lover เลยนะในเรื่องของความรักคุณมีเสน่ห์ในเอ่อความ ที่อยากจะมีความรักดีๆแต่ว่าในตำแหน่งของปุตตะรักครั้งใหม่ไพ่คือเป็นสามดาบมันเหมือนเจอ ทั้งรักดีและรักไม่ดีไพ่คือเป็นห้าถ้วยการเลือกนะเลือกว่าจะเอาสิ่งไหนหรือจะโฟกัสรักที่มันเหมือนมาลวงมาหลอกรักที่เหมือนแบบดูเหมือนจะดีรูปลักษณ์ดีอะไรดีก็ตามมันดีไปแบบมีแต่ความคาดหวังมีแต่จินตนาการมีแต่ความสวยหรูแต่พอมามาถึงบทความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึก กระวนกระวายใจรู้สึกแบบเฮ้ยทำมันไม่ได้ดั่งใจเรื่องของความรักนั้นเป็นความรักที่ต้องเลือกต้องดูให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้คุณเสียอกเสียใจได้โดยเช่นกันแล้วเนี่ยชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าคุณจะดูมีเสน่ห์นะแต่มันเหมือนว่ามันจะเจอแต่ความรักแบบ นู่นนี่นั่นมากมายต้องใช้เวลาเออต้องค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาค่อยๆดูใจกันไปดีกว่าถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่ยังมีความวุ่นวายเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากจะดีที่สุด มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนมีคู่เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็น The Lover นะพลังงานของความคลั่งไคล้พลังงานของการสร้างสรรค์ต่อพูดคุยดูแลเอาใจใส่นะแล้วก็พยายามจะสร้างความมั่นคงนะทำให้ดีที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักในเรื่องของความเข้าใจนะการขยันขันแข็งต่อการทำงานขยันขันแข็งต่อเอ่อการสร้างชีวิตร่วมกันนะซึ่งคน คู่ของคุณเนี่ยนะสำหรับคน ราศีธนูไพ่ขึ้นเป็นว่าเด็กถือถ้วยนะบ่งบอกในเรื่องของความเอาอกเอาใจอยากเอาได้รับการเอาอกเอาใจนะมีความแบบงอนๆบ้างเออมีการเอาใจแบบแบบเอาแต่ใจบ้างนะแต่ก็เป็นสิ่งที่มันไม่ได้แย่แต่เป็นสิ่งที่คุณต้องเข้าใจนะคู่คุณเยอะๆบางทีเขาก็อยากจะได้รับความรักความอบอุ่นกันอยู่ด้วยกันที่หนักใครเหมือนคล้ายๆแยกกันอยู่หรือไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยเจอกันก็ต้องให้เวลากันบ้างไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานของความรักเนี่ยมันก็จะลดลงไปได้แล้วเนี่ยชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงนี้ความรักยังมีความหวานชื่นยังมีการเข้าหายังมีการเอาเอาใจกันแต่ก็ต้องยังก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเรื่องการสื่อสารการพูดคุยการเข้าหากันบ่อยๆจะช่วยหนุนนำให้ความรักดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะในตำแหน่งของกัมมะไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบพร้อมฝ่าฟันพร้อมจัดการนะในเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องฝ่าฟันต้องแก้ไขตลอดเวลาหรือการเสริมเพิ่มเติมความรู้ทักษะต่างๆนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่ผ่านมาหรือความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นประสบการณ์ให้คุณเนี่ย เห็นตัวเอง ว่าคุณเก่งด้านใดคุณฉลาดด้านไหนแล้วคุณควรพัฒนาเรื่องใดและสิ่งนี้จะเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้คุณนะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งมาดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมคนรอบข้างในตำแหน่งของซาชะไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญนะสังคมคุณอยู่กับคนเก่งๆอยู่กับคนขยันนะนั้นสังคมเก่งสังคมขยันจะนำพาให้คุณนะเกิดความสำเร็จหรือให้คุณได้รับคำแนะนำที่ดีๆช่องทางดีๆทำให้คุณเห็นตัวตนมากยิ่งขึ้นจากคนรอบข้างนั่นเองนะครับ มาดูตำแหน่งของอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยไพ่ขึ้นเป็นเจแฮงแมนเรื่องอุปสรรคมันเป็นเรื่องของความชั่งใจความคิดเยอะความคิดมากการรอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่ากับความเศร้ากับความทุกข์กับความกังวลใจกับความไม่มั่นใจของตัวคุณเองมันยิ่งทำให้ในเรื่องของการที่จะตัดสินใจจะไปทำงานที่นั่นไปทำงานที่นี่มันไม่ทำเพราะกลัวกังวลจนเกินไปอันนี้เป็นอุปสรรคที่ทำให้ขวางกั้นไม่ให้ได้งานได้งานต้องระวังให้ดี ดังนั้นชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์เกณฑ์ได้งานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสมีเพราะความสามารถ โอกาสมีเพราะความขยันขันแข็งของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนมีงานกันบ้างดีกว่า เราจะดูทั้งคนทำงานประจำและธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้องขยันขันแข็งเยอะนะไพ่ขึ้นราชินีถือดาบเนี่ยคือมีความเก่งพร้อมฝ่าฟันพร้อมจัดการแก้ไขปัญหาต้องมีความเป๊ะนะครับ ต้องมีความเป็นระบบมีความเป็นระเบียบนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเหมือนต้องตรวจสอบนะลงลึกลงละเอียดอย่างเช่นเรื่องของเอกสารนะต้องดูเรื่องของตัวเลขต้องดูเรื่องของเอ่อความผิดพลาดต่างๆนะต้องตรวจสอบเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะมีเรื่องของความปวดหัวค่อนข้างมากนะครับรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เป็นช่วงที่จัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมาก ปัญหามีเข้ามาก็ต้องแก้เลยนะทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของการที่เมื่อแก้แล้วมันจะไม่ต้องแก้อีกมันเป็นการที่จัดการปัญหาแล้วมันทำให้มันเกิดโอกาสสร้างขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้สติมากๆใช้ประสบการณ์มากๆด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสภาพแวดล้อมคนรอบข้างพลังงานของ แปดเหรียญเนี่ยในเรื่องของคนรอบข้างมีความเก่งเยอะนะครับในเรื่องของคนที่ทำงานประจำมันเหมือนต้องไปหวังพึ่งกับความเก่งนะหรือการใช้งานการ หรือคุณได้รับผิดชอบงานบางอย่างที่มันเป็นทีมอ่ะ มันก็ต้องดูว่าใครที่เหมาะกับงานของคุณบ้างใครที่ช่วยเหลือคุณได้บ้างในห่วงช่วงนี้เพราะสังคมคนรอบข้างคุณต้องเกื้อหนุน เอื้ออำนวยซึ่งกันและกันจะได้ทำให้งานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องดูว่าใครเออเป็นอย่างไรบ้างหรือการไปหาคำปรึกษานะกับสังคมคนรอบข้างเพราะมีความเก่งคุณจะได้ความรู้ใหม่ๆทักษะใหม่ๆจากการเรียนรู้จากสังคมคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานประจำเนี่ยเพื่อนร่วมงานมีความขยันขันแข็งเยอะมากทำให้คุณรู้สึกมีไฟนะเออทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเก่งฉันต้องเก่งกว่าเดิมมิฉะนั้นอยู่ตามใครไม่ทันเลยนะมันเหมือนเป็นการที่คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนจะแข่งกันแต่ว่าให้เป็นแรงผลักดันจะดีกว่านะครับในเรื่องของหุ้นส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะครับหุ้นส่วนไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของเด็กถือถ้วยหุ้นส่วนเหมือนมีไอเดียจินตนาการเยอะนะครับแล้วก็อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะแต่มันไม่ดูปัจจุบันว่าปัญหามันจะเกิดเยอะไพ่ขึ้น The Tower ไพ่ขึ้น The Hangman คือมันต้องช่วยร่วมกันแก้ไขปัญหาก่อนแล้วต้องเบรกเบรกไว้บ้างบางทีมันโปรเจกต์มันเยอะแต่ไม่ได้ทำเลยนะมันเหมือนมีแต่การประชุมแล้วมันมีแต่โคมลอยอ่ะมันมีแต่เรื่องที่มีแต่จินตนาการมีแต่ความคิดมีแต่ไอเดียอย่างเดียวแต่ไม่มีใครลงมือทำเลยนั้นก็ต้องมีการพูดคุยถึงการกระทำพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและจะได้แก้ไขทิศทางดีได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของหัวหน้างานสำหรับคนที่ทำงานประจำนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ การกระทำต่างๆที่มันต้องเอ่อทำแล้วก็ ต้องแก้นะเออมันเหมือนมีความที่หัวหน้างานเขาค่อนข้างจะมีความเป๊ะมากๆในเรื่องของเอกสารต่างๆไม่อยากให้ผิดพลาดหรือมันเคยผิดพลาดอะไรมาเยอะๆจนรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันต้อง perfect ที่สุดดีที่สุดดังนั้นคุณก็ต้องทำตาม เป็นไปตามคำสั่งไปไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากถึงแม้ว่าจะดูเยอะในสายตาคุณแต่เมื่องานออกมาดีคุณก็ได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจนะเราก็ได้รับความก้าวหน้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในเรื่องของลูกค้านะมีความที่จะต้องจัดการหลายๆเรื่องเหมือนกันแล้วไอ้ความเยอะหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้อง ชั่งใจและดูให้ดีกับปัญหาต่างๆที่บางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นประสบการณ์เออทำให้คุณไม่เกิดความผิดพลาดอีกรวมไปถึงลูกน้องเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามดาบนะลูกน้องนำพาปัญหามาให้ไอ้ปัญหาต่างๆที่มันเป็นประสบการณ์เนี่ยบางทีมันเกิดจากลูกน้องด้วยซ้ำไปเพราะลูกน้องมานำพาเรื่องของการเสียเงินเสียทองเข้ามาเรื่องของการผิดพลาดเข้ามาบางอย่างที่มันต้องแก้โดยทันทีทันด่วนอย่าที่จะละเลยแล้วก็ต้องจัดการด้วยนะกับลูกน้องคุณคนนี้ว่าเออจะต้องหักเงินเดือนไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงดีให้มันเอ่อเข้าใจหรือว่าให้เขาเนี่ยได้บทเรียนบ้างไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นทำให้เกิดปัญหามันทับซ้อนทับซ้อนจนเกินไปนะครับ ในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นความกังวลใจเออมันเหมือนความผิดพลาดมันเกิดเยอะอะจากคนอื่นบ้างจากคนนู้นคนนี้บ้างจากตัวคุณเองบ้างมันทำให้คุณรู้สึกไม่กล้าเออไม่กล้าที่จะเริ่มต้นไม่กล้าที่จะทำนะทั้งคนที่ทำงานประจำเนี่ยมันเหมือนว่ามันอยากศึกษาอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมต่างๆเพื่อจะทดแทนปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือกังวลเกินไปไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันเป็นปัญหาที่มาจากลูกน้องปัญหาที่มาจากคนรอบข้างนั้นการศึกษาการเรียนรู้การที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้มีความเก่งให้มีความสามารถแล้วก็อย่าหยุดอยู่กับที่ยิ่งถ้าหยุดอยู่กับที่มันเป็นปัญหาแน่นอนมันเป็นอุปสรรคของตัวคุณแน่นอนนะครับเพราะมันคุณจะคุณจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเพราะคุณโฟกัสแต่เรื่องของความทุกข์อย่างเดียวนะครับ แล้วเนี่ยชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์งานเติบโตอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงจะเป็นช่วงที่ต้องจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะนะแต่ก็อยู่ในการควบคุมของตัวคุณนะไม่ใช่ว่าจัดการไปไม่ได้นะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างในตำแหน่งของกระดุมพระนะครับไพ่ขึ้นสี่ไม้ในเรื่องการเงินในห้องช่วงนี้มีเรื่องของการได้ทรัพย์การได้โอกาสความปังในเรื่องของการเงินเข้ามามีความขยันขันแข็งของตัวคุณมีความแบบสู้เต็มที่ทำงานหลากหลายอย่างนะถึงแม้งานจะหนักงานจะเหนื่อยแต่มันเหมือนได้รับการตอบแทนที่ดีนะครับและพลังงานของการที่มันไม่ได้ไปใช้เยอะเพราะว่ามันมีความกังวลใจเยอะหรือมันมีเรื่องรายจ่ายในอดีตค่อนข้างมากหรือคุณสูญเสียเงินบางอย่างไปทำให้คุณรู้สึกหลอนกลัวกังวลและไม่กล้าใช้เงินจึงทำให้คุณสามารถคุมเงินได้ในปัจจุบัน ดาวเนี่ยชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์เงินไม่ขาดมืออยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับ โชคลาภในตำแหน่งของ ลาภะนะไพ่ขึ้น The Tower นะไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความฉับพลันนะแล้วไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานของการกระทำในห้วงช่วงนี้พลังงานของโชคลาภนะเป็นพลังงานของการกระทำมากกว่าเป็นพลังงานการรอคอยมากกว่านะครับเรื่องโชคลาภในเรื่องของหวยตัวเลขเนี่ยเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยโดดเด่นแล้วเนี่ยชาวราศีธนูนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเกิดจากการกระทำของตัวคุณมากกว่าจึงจะได้เงินได้ทองได้รับเงินก้อนด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ระวังเรื่องความเครียดระวังเรื่องของไมเกรนปวดหัวข้างเดียวเรื่องของเครียดแล้วลงกระเพาะทำให้ท้องเสียท้องไส้ปั่นป่วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคกระเพาะทานอาหารไม่ตรงเวลายิ่งต้องระวังเข้าไปใหญ่นะหรือรวมไปถึงบางคนเครียดๆแล้วมันแบบเออท้องไส้ปั่นป่วนเป็นกรดในกระเพาะเอออาหารเป็นพิษต่างๆเนี่ยมาจากใจล้วนๆเลยนะในช่วงนี้คุณก็ต้องปรับจิตปรับใจหรือแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเสริมพลังงานใจสุขภาพทางใจให้ดีก่อนอันดับแรกจะทำให้ไม่ส่งผลกระทบในเรื่องของปัญหาทางสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของเดือน กรกฎาคมเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลใจในเรื่องต่างๆกับความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับไพ่ขึ้นเจอแฮงแมนเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มันยังทำอะไรมากไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ในปัจจุบันจากสิ่งที่ผ่านๆมาจากความผิดพลาดที่คุณ ทำขึ้นมาหรือคนอื่นทำขึ้นมาแต่มันต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันอยากจะทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ได้สักทีมันต้องมานั่งแก้ไขมันต้องมานั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาเหมือนปัญหามันรุมล้อมจนทำให้ไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันเลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะจึงเป็นอุปสรรคทางทั้งทางงานทั้งทางใจทั้งทางความรู้สึกตัวคุณค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับมาดูสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนกรกฎาคมนี้กว่านะครับจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเฮ่งเจียนะครับไพ่ขึ้นพลังงานเฮ่งเจียบ่งบอกในเรื่องของการกระทำนะบ่งบอกในเรื่องของเอ่อไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันเร่งรีบมันรวดเร็วไปหมดแก้ไขเฉพาะหน้าเต็มไปหมดเลยการที่คุณต้องใช้สตินะอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรีบอะไรที่เข้ามาก็ค่อยๆแก้ไขนะการใช้ความใจร้อนจนเกินไปทำให้เกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไพ่ขึ้นพระแม่กาลีนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการใช้ศักยภาพทั้งหมดทั้งมวลที่คุณมีนะอย่าที่จะ ชะล่าใจนะคิดอะไรได้ก็ต้องวางแผนแล้วก็ลงมือทำคือแบบแม่กาลีเนี่ยคือต้องมั่นใจตัวเองเยอะๆในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองนะต้องใช้ทั้งสติใช้ทั้งความมั่นใจนะเพื่อจะให้บังเกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการด้วยเช่นกันนะครับมาดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับจะมูอย่างไรนะควรจะไหว้เทพเทวาองค์ใดในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เจ้าที่เจ้าทางนะในเรื่องของการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในเรื่องของการทำบุญ ทำบุญบ้านทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่คุณพักอาศัยสถานที่ทำงานของคุณเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จมีพลังงานในบ้านที่ดีทำให้นอนหลับสบายเออไม่ฝันร้ายทำให้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกมีพลังงานที่ดีๆนะแล้วพร้อมที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องพญาครุฑนะครับการไหว้พญาครุฑหนุนนำความสำเร็จยิ่งหากใครทำเกี่ยวกับราชการจะหนุนนำให้คุณได้รับในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีผู้หลักผู้ใหญ่มีความเมตตาคุณมากยิ่งขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้พญาครุฑที่ตรอกครุฑนะครับเพื่อจะหนุนนำสร้างพลังงานดีๆและความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวใดๆก็ตามทั้งผู้คนทั้งเรื่องสิ่งที่ผ่านผ่านพ้นมาแล้วความกลัวความกังวลต่างๆความคิดมากความใจอ่อนนะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการใช้สติของตัวคุณอยากจะฝากแนวทางเพื่อจะลดความคิดเยอะความคิดมากลดเคราะห์ลดกรรมอุปสรรคต่างๆกับในเดือนกรกฎาคมนี้เอาไว้ว่า ขันตีปรมังตะโปตีติขา ความอดทนเป็นความเพียรอย่างยิ่ง และถ้าคุณมีความอดทนอดกลั้นต่ออุปสรรคต่อเรื่องใดก็ตามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ว่าอดีตจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามเราแก้ไม่ได้เราจงอดทนอดกลั้นเพียรพยายามทำในสิ่งที่ควรทำทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดและสิ่งที่คุณเพียรพยายามจะบังเกิดผลในเรื่องความสำเร็จและสิ่งดีก็จะตามมาจากสิ่งที่คุณตั้งใจนั่นเองแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ